สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแม่บ้าน อีกครั้งหนึ่งนะครับ คนที่ติดตามช่อง Family Man พ่อบ้านงานครัวไปเนี่ยก็จะรู้ว่าผมทำหมูกรอบมาสองรอบแล้วเนาะเอาแบบที่เขาฮิตกันนะคือมันเป็นเมนูยอดฮิตเลยนะในช่วงเนี้ยในช่วงที่คนอยู่บ้านนะฮะทุกคนกลายเป็นเชฟหมดเลย ทำกับข้าวเป็นหมดเลยนะครับ แล้วก็เมนูเจ้าเจ้าเมนูหมูกรอบเนี่ยเป็นเมนูที่ฮิตผมว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ตอนแรกที่ผมทำเนี่ยนะครับสูตรแรกที่ผมทำไปเนี่ยมันจะเป็นหมูกรอบที่เราเอาไป ต้มแล้วก็ไปจิ้มนะครับเสร็จแล้วก็ไปใส่ในหม้อทอดเลยนะส่วนสูตรที่สองผมไม่ต้มแล้วก็ไม่จิ้มด้วยนะครับก็ไปทาเกลือแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูแต่ว่าผมเอาไปตากแดด นะครับแล้วก็เอามาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน มันก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะนะครับใครอยากรู้ก็ลองเข้าไปติดตาม คลิปด้านล่างแล้วกันนะครับส่วนรอบเนี้ย ก็คือจะทำแบบ เต็มสูตรเลยนะครับนั่นก็คือเอาไปต้มด้วยเอาไปตากด้วยผมจะดูซิว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะ work สุดๆหรือเปล่านะครับ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมมีอย่างเดียวเลยคือนี่ฮะ หมูสามชั้นอันนี้ก็เกือบเกือบครึ่งกิโลนะ เนี่ยหนาความหนาเดี๋ยวคงต้องเฉือนออกนิดหนึ่งเพราะว่ามันหนามาก นะมีหมูสามชั้นแล้ว ผมจะใช้นี่ครับ <coughs> ลูกรัก อันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน Haier นะครับรุ่น H A F K ยี่สิบห้า B ทู ขนาด สองจุดห้า ลิตรเพราะฉะนั้นมันก็ประมาณสักครึ่งกิโลก็กำลังเหมาะพอดีถ้าเยอะกว่านี้เนี่ย มันก็ อาจจะสุกช้านิดนึงนะครับเราจะทำหมูกรอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเครื่องนี้ไปไปลุยกันเลยครับ อันนี้หมูสามชั้นที่มันแบบ หนามากเลยนะครับผมเห็นว่า เราควรจะเฉือน เนื้อด้านล่างเนี่ยออกบ้างนะ ผมจะเอาออกประมาณนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยมันไม่ได้มีแต่หนังนะก็คือมีเนื้ออีกชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ส่วนบั้งเนี่ยก็กะเอาพอดีเลยนะครับ ผมจะเฉือนให้ลึกลงประมาณแค่นี้พอ ก็คือเฉือนหนังมันลงไปแหละให้มันถึงเนื้อ แล้วก็ ด้านยาวอีกทีนะเราจะทำเป็นลายตาราง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแต่ เราจะยังไม่แช่น้ำส้มสายชูนะเราจะต้องเอาไปต้มหนังก่อนนะครับ ป่ะเอาไปต้ม ใส่น้ำให้พอท่วมหนังหมูนะครับเราจะตั้งกระทะให้มันเดือดก่อนเลยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาต้มหนังหมูกัน พอน้ำที่เราต้มเริ่มเดือดแล้วเนี่ยนะครับก็จะโรยเกลือไปสักหน่อยหนึ่งเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะเอา หนังหมูที่เราบั้งไว้เมื่อกี้เนี่ยนะ เอาด้านหนังมันลงก่อนนะครับ นี่ ผมจะตั้งเวลาไว้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีอ่ะปล่อยมันต้มไปยี่สิบนาทีนะครับ อันนี้ครบ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำส้มสายชู พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องมีอย่างหนึ่งคือน้ำส้มสายชู ผมจะใส่ในนี่ไปเลยนะจะให้มัน ท่วมหนัง น้ำส้มสายชูไม่แพงนะครับขวดเล็กอย่างนี้ประมาณสักสิบบาท เมื่อกี้มันมีอยู่ประมาณครึ่งขวดนะอันนี้ผมใส่ไปประมาณครึ่งขวด เราจะแช่น้ำส้มสายชูไว้อย่างเงี้ยประมาณสิบห้านาทีนะครับ อันนี้ผมแช่มาครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลืม บอกไป นิดนึงก็คือ ก่อนที่เราจะแช่น้ำส้มสายชูเนี่ยนะฮะให้เราเอาส้อม ทิ่มหนังมันก่อนนะครับทิ่มให้ทั่วเลย นะหลังจากเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่น้ำส้มสายชูอย่างเงี้ย สิบห้านาทีอันนี้ผมทำละเมื่อกี้นะครับเรียบร้อย พอได้อย่างนี้แล้วนะครับก็จะ เอาเกลือ มาทาให้ทั่วเลยนะครับ ให้มันแทรกอยู่ใน หนังหมูเนี่ยนะ เมื่อกี้ใครจะใส่ไปในน้ำในน้ำส้มสายชูก็ได้นะเกลือเนี่ยนะครับ แล้วแต่นะครับผมจะเอาทาให้ทั่วเลยเพราะว่าอยากให้มันมีรสชาตินิดนึงและเกลือเนี่ยมันก็จะทำให้ หมูกรอบเนี่ยออกมาสวยด้วย อ่ะประมาณนี้นะ ขอซับน้ำส้มสายชูนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดแล้ว อันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการตากแดด <laughs> เอาไปตากแดดตากลมนะครับทำยังไงก็ได้ให้หนังมันแห้งเนี่ยให้หนังมันแห้ง ระวังหมาระวังแมวดีๆตากไว้สูงๆหน่อยเพราะว่าเห็นในเพจในเฟซหลายๆคนเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจยิ่งนักเพราะว่าโดนแมวขโมยหมูมาหลายรอบแล้วนะอันนี้เตือนแล้วนะนะครับเอาไปตากให้มันแห้งฮะผมจะใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงเนาะยิ่งตอนนี้แดดแรงๆเนี่ยน่าจะได้อยู่ ผ่านไปประมาณครึ่งวันนะครับอันนี้ผมตากเกินสามชั่วโมงแน่นอนนะครับมันก็จะได้หนังหมูแห้งๆอย่างเงี้ย นะ นะครับถ้าได้แบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะครับ เราจะเอาด้านเนื้อมันขึ้นก่อนนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่สองร้อยองศาเลยนะ ประมาณสักสิบห้านาทีก่อน อันนี้ด้านเนื้อที่เราขึ้นครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องพลิกอีกด้านหนึ่งนะ แต่ว่าน้ำมันมันเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะเทให้ดู อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าจะเทน้ำมันให้ดูก่อนว่า น้ำมันเนี่ยมันออกมาเยอะขนาดไหน อืม นี่คือน้ำมันที่ได้จากการทอดครั้งแรกนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ พลิกเอาด้านนี้ขึ้น นะ แล้วก็จะ เอาไปใส่หม้อต่อ ไฟเหมือนเดิมนะครับ สองร้อยองศา หมุนไปที่ สิบห้านาทีเหมือนเดิม สิบห้านาทีด้านหนังผ่านไป มาดูสิ ว้าย เหลืองน่ากินเลยครับผม ไป ไปจัดการกันครับ เดี๋ยวผมขอเอาหมู ออกมาก่อนนะ โอเค นี่คือผลพลอยได้จากการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ จะเห็นว่า หมูกรอบที่เราทำนั้น มันมีน้ำมันเยอะขนาดไหน นี่ ช่วยให้คุณผอมได้เยอะเลยนะครับ <laughs> นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะมาลองหั่นให้ชิม ให้ใครชิมให้ผมชิมเอง เดี๋ยวเอาน้ำมันหลบไป นะครับ อันนี้ผมจะ หั่นแค่นิดเดียวก่อนนะ จะชิมให้ดูก่อน เห็นน้ำมันขนาดนี้ก็สบายใจละ กินหมูกรอบอย่างไม่รู้สึกผิด <laughs> อ่า หั่นง่ายนะครับ เพราะว่าเราบั้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ อื้อหือ ลองฟังเสียงดูแล้วกันนะครับ กรอบจริงจังอ่ะ คูณสองไปเลยครับ อันนี้ work มากๆตั้งแต่ทำมา รวมสองสูตรไว้ด้วยกันนะครับ ลองไปทุมนะไปทำดูนะครับอันนี้หมูกรอบจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะแล้วก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะครับสวัสดีครับ